กบสบายดีเด้อพ eh ่อแม่พ right> ja e ี่น้องสุขุสุขนสุบงสุบบอนตอนนี้กับบรรยากาศยามซวยๆเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องแกมบลมย่างมาถ่ายจิตมาพี่น้องเลยเบิ่งในยส้มเด้อพี่น้องเด้อพ่อว่าแม่เนยอยู่ถาเนาะล้วก็ลูกเจนั่นแหละถ่้ายถาพี่น้องโทรศัพท์พี่น้องแกมบมก็จะเป็นยังพี่น้องเลยบุไดโทรมากะหับบ่ได้ แล้วก็หับบ่ได้แล้วก็โท่ออกบ่ได้พี่น้องหาอ้ากระเ็นเมื่อเช้านี่พี่น้องเลยสิได้ไปแปลงโทรศัพท์อีกโทรศพพัพท์เท่านั้นนี่แต่เรื่องแต่เล่าเลยตอนนี้ก็อยู่ขางคลองพี่น้องเพราะว่าโตเงินโตทองมีถูกแบบเลยพี่น้องในคลอง ตน้อยตัวใหญ่มีหมดเลยในน้องกรบุมเนะี่ยผมเคยเห็นเนาะมันขึ้นไปกินกระยะอยู่เทิงบปั๊บบริยานคนเลยพี่น้องเห็นเมื่อก่อนนี่สิเป็นตลาดพี่น้องตลาดนคะรปฐมไปทางนั้นสิเป็นทางรถดดไฟยเลยพี่น้องข้างเบื้องนั้น ไปน,อน้องกันเลยถ่ายถ่ายเอาไปน้องไปน้องแกบ,บุ้มถ่ายคลิปถ่ายเอาแต่ตัวเองลงมาพี่นออ้องเนาะกาบปฮูุ้่งสัดศิวะถ่ายไซยพี่น้องยานห้าแกงกล่องไปในยานหวัดถึงบางคนข้าเจ้ากับไปยักเขากล่องได้บไปยักเขา,า,ขาแล้วพี่น้องเลยไปน้องแกบ,บุ้มก็ถ่ายแกงไปนี่แหละร้องเกย์สน,นี่ยอยู่คือตึกลังเลียงๆอยู่แล้วต้องมีป้ายสีขาวๆอยล่คลายกัน พวกปลาตังโกเนาะทอดด้วเมืกอบรเวนท้ายดีดีพี่น้องเลยโทรศัพท์ม่น้องอันเนยกันยังบ่ได้สัน่นเร็อพี่น้องโอ้โหมันสิเป็นหย่อนอยางเนาะ <c oughs> นี่เขาเอิ้นว่าสะพานสะพานยังเนาพี่น้องสะพานยักษ์เขาเรียกว่าสะพานยักษ์ หมดกระไลไลายความทางเราท้าไดเล่นไปน้องเงยมากมาเห็นงานมาเมือเ่มอแรกไ่น้องแก้มกบบความทางบอกเป็นเนาะยืนเกยเดย์ไปน้องกันด้วยปะเ,เออให้ยืนอย่างแรกเบิ่งเบิ่งก็บไปได้วขวมบมระจักษลายพี่น้องเงยปรจักษลายสิความทางคิดจะหัวตัวเองกับป้านเว้าไทายกับลาวแกมกันอยู่พี่น้องเลย เหรียนแข็งพี่น้องว่ายากัลรว่ายากเกิน,กนแบบว่าเหรนยเท่าห่ะแข็งอะไมันพันกันแบบนไ,ได้กับโบหูพี่น้องอสภาพร,รูลาอลังการเด้พี่น้องเดอ้อเ่เคยเห็นก็ได้เห็นเ่เคยเจอก,จอก็ได้เจอแล้วจ้า พามาเปิดหูเปิดตาอยู่นครประทมพี่เลยพี่น้องแม่น้องแก้มบุมกระสิสูส้นไปเรื่อยพี่น้องเอยก็ขอบคุณถูกกำลังแรงใจเด้อที่พอเคยป้าเคยทิ้ลูกไม่ใหญ่จืดเนาะคันว่าผิพผาดประการใดก็ต้องขอโทษคออภัยลลายๆแม่น้องแก้มบุมก็ว่าแบบนี้แหละตำสายตำครัวพี่น้องเออยุบยุบยิบยิบเนาะ ทั้งเถาก็ว่าถึอทั้งเถาก็ว่าพีเว่าวลำไปลำมาพี่น้องโอ้โหเป็นแล้วพี่โดยลูกขึ้นแล้วเป็นวิ่งแบบถ้ากับเป็นเมื่อวานนี่ก็เมื่อนี่ลูกขึ้นแล้วแบบไปยังเรีนหงแบบ วิ่งไปแบบเขาอยางคือเฮาพันเป็นแบบไปยากหูเหมยยัง <S <S เป็นน้ำเรือดน้ำล้มไปน้องแกบโมโบมบ่ตะกี้นะเคยเป็นเด็แกแตงแต้ย,ยังนหน่อยๆพี่น้องแตงแตเป็นผู้สาวเนาะเคยเป็นแบบฮากคามาบ่ได้เป็นวางนี่ปัดกลับมาเป็นอีกเลยลูกเคยระเบ,บิดโบเฮ็ตุงต้องเลยตั้งสติรับตาไว้ซะก่อนถ้าบารับบาร่ายเด็กน้องเอ้ลุง ซาลาบาดติซาลาวินซาลาวียนเนาะโทราศัพท์ก็โทรมากหลับเพราะไรนี่ค่ะตรงนี้ค่ะน้องเก็บมุมหนังค่ะหนังถ่ายคลิปนิกหน่อยไม่น้องแกบมขเขาไปเลยพี่นอ้องเต่าเก๋เขาก็ดีดพีน่น้องกรดีแห้งแบบเป็นกันีเองพีน่น้อง ูกคนกะคขายน้ำขายน้ำตลอดแบบซอยตลอดซอยกัน้นตลอดนะ่น้องจักควมำแหงกรแม่เราเป็นคนล่านะองจักแหงไปดองเลยน้อคงนเียวนบสะพาพของแม่ดองเก็บบพ,นะพี้องจา้า อนนี้เราก็นั <Negro> um, ore, ore, à, mm ่งอยู่ห่มพี่น้องเราทราบว่ามีปัญหาเนาะพทำแม่น้องอันนี้กับเป็นเนาะไม่น้องแค่มุมกับเป็นพี่น้องเท่าออกก็ได้เท่าเข่าก็ได้ก็รู้ว่าเป็นยงเนาะสิุดปลายแปงโทรศัพท์อีกพี่น้องเอ้ยจป็เหม็นสะอาดเนาะ นองเด็กกับแม่น้องแกบ,บุ้มกับสบายใจขึ้นเลยพี่น้องแบบทําใจได้แล้วบริขิดยั้งพี่น้องเลยแต่สูญส้นเพื่อลูกเข้าเพื่อพผลกับเม่เฮ้านั่นแหละดีขืนลายพี่น้องดีข้นแห้งถูกขอบคุณถูกกาลังแรงใจเด้พี่น้องเดิมแม่น้องแกบ,บุ้มกับแบบได้กําลังใจแบบวหญ่จะดียเอฟซีถูกผ่านอนะไรเนาะ คอยไปไยบให้กำลังใจตลอดพี่น้องเลยก็เลยขิดได้ก็เลยไข่ขึ้นพี่น้องดีขึ้นลายม่วงวานหนี่งก็มีเอฟซีพี่น้องเลยม่วงวานพี่นาะมาซื้อ, Move, อมู้วพวงซอดพี่น้องแก้มบุ้มแหละก็เพิ่มซื้อซอยนันต่อยหาซิบ,บะต้องซื้อซิบพวงพี่น้องแล้วก็เพิ่นเอาเงินในกี่ก,กี่แก้มแก้มบุ้มนะหาล่อย แม่ทั้งคนละทั้งออมน้อยาสันเพิ่นมาดูอยู่แม่แก่บุ้มบอลใช้แม่อเน่ได้เพผลกระทำนานะพี่น้องแต่คงอยู่นลำกันเนาะผนก็นมาซื้อซยอโโซยมาอุดมซอยมาวานนะี่ช่องขอบคุณหลายๆเนาะได้อยู่ใกล้กระมาเวสื่อซอยเด็กพี่น้องเดิมมือควงเท้าเห็ดมือควงเนะาะใช้มือควง อ่านเจ่หนอ่นอยใน,นต้องค้าเห็นเจ่เนาะเพราะว่าเป็นลูกน้องเขานะพี่น้องเนาะได้กระโสนว่าวุธมกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ แกบุ้มกับสีล่งขีดบอายดอกพี่น้องสีลงมือละขีดเนาะว่าบ้านบ่มีเวลาสิไปถ่ายเนาะจักสิถ่ายเอวไดพี่น้องเห็นแต่บ่อนเก่าเนาะผ้าเบื่อผ้าหนาเด้อพี่น้องเด้อเห็นแต่หนาพี่น้องแกบุ้มกไปยาผ้าเบื่อก็เด้อพี่น้องถ่ายเบิ่งพี่น้องแกบุ้มไปก่อนตอนนี้กะสำคัญแบบตายแล้วหละลุกขึ้นมาสู่ใหม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็เนาะแบบลุกขึ้นมาใหม่เลยทุกอย่างคือใหม่เบิร์ตพี่น้องเนา กระซิวทนเอาเพื่อลูกเขาเพื่อพ่อเพื่อแม่เขานั่นยเลยแม่นอ้องเขานั่นยเลยเนาะคอยใหกกำลังใจตลอดคอยปาเคยทิ้เอาครัวเขาน่พี่น้องเอ้ยมีอยังกระเบิ่งกันมีอยังกระแบ่งกันกินพี่น้องดีหลายพ่อแม่เขากันเป็นกำลังใจค่ะส,ส,ส,สู้พี่น้องสู้ฟิวิตพี่น้องสู้อดทนสู้ต่อไปเนาะ ลังค้นแบบว่าอันคล้ายคองอันเผื่ว่าราว่างขิดแบบว่าขิดน้ำพัวอลไรเราบาง่ะเอาพัวไม่จ้าเอาพัวไม่จ้าเด้อเผิ่นว่าเราอู้วพี่น้องเออ FC เผิ่อว่าเนาะเอาพัวไม่จ้าเอาพัวไม่จ้าเลยขิดยางพัวเผิ่นโซนอะนะแบบว่าขิดน้ำพัวเฮาบคิดีพี่น้องเฮาทำใจได้เล้วแบบจิตใจกับลมคืนลายพี่น้องแบบมันเบาแบบมันสว่างเลยแบบ คิดได้ไดก็คือเก่าเนาะเขาได้คิดแต่ทนาเขาเขาบริคิดแต่พาเขาก็เลยตัดใจได้เนาะเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิดเรื่ะงไม่ต้องแก้บุ้มกับสิ่ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านีา้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งไม่ต้องแก้บุ้มเด้อพี่น้องขอบคุณถูกกำลังแรงใจเด้อที่เบิ่งคลิปไม่ต้องแก้บุ้มบ่บ,บ,บ่ได้ขามโฆษณากับคอขอบกับคุณหลายๆเนาะสบายดี